สวัสดีค่ะพบกับ channel Paoyingchub วันนี้นะคะจะมาทำ reaction ของการสัมภาษณ์นะคะของขุนพลฮาร์ทในงานใหญ่แห่งปีนะคะจาก Home Signature Campaign Home Inspirer จ้า ก็จะบอกว่าตอนแรกกุ้งทำไลฟ์สดไปแล้วนะคะสำหรับงานนะของขุนและฮาร์ทนะคะ ซึ่งตอนนี้ทุกคนขอการสัมภาษณ์ของพี่ขุนและฮาร์ทเยอะมากๆเลยนะ ก็เรามาลองดูกันนะคะ ซึ่งพี่กุ้งยังไม่ดูเลยนะคะ ทุกคนก็แอบเห็น spoil นิดเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้ดูเต็มๆนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะจ๊ะ ก็ขออนุญาตนะคะ Around Entertainment นะคะสำหรับเครดิตนะคะ งานสัมภาษณ์นี้นะคะทุกคน มาค่ะนับ 1 2 3 ไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะสำหรับวันนี้เนาะมาร่วมงานกับทางเซ็นทรัลทำอะไรกันบ้างเอ่ยคะวันนี้
โอ้หล่อมาก
ก็วันนี้ก็เดินชมเขาเรียกว่าโฉมใหม่ของที่เซ็นทรัลชิดลมครับผม
ใช่แผนก home โฉมใหม่
โฮมโฉมใหม่ก็เอาจริงก็ joy ๆครับเดินคุยเดินเมาส์กับฮาร์ทแล้วก็พี่พิธีกรก็สนุกดีครับ
อ่า
ใช่ครับก็ได้เห็นแต่ละโซนครับแต่ละโซนก็แตกต่างกันไปครับ
ได้แบบไอเดียเอาไปแบบแต่งบ้านแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่คนเดียวแล้วก็อยาก
ใช่
อ่า
แต่งบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่
เออนี่คือเน้น
พอดี
า
เหรออยู่คนเดียวหรือยังไง
คือผมนอนอยู่ที่บ้าน789ครับหมายถึงว่าพอมันสะดวกกับการทำงานมากกว่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า
อ่า
อืม
นอนแล้วก็พอได้ห้องมาก็เหมือนอยากจะจัดเองด้วยอะไรเงี้ยพอมาที่นี่ก็เลยแบบว่าเอ้ยมีแบบมีเหมือน item อะไรที่อยากที่ กลับซื้อกลับเออน่าสนใจซื้อเอาไป
แต่น่าสนใจ
เล็งแล้วเล็งหรือยังเล็งหรือยัง
กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็เล็งแล้วครับผม
อ่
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 เล็ง
า
า
เล็งโต๊ะอะไรเงี้ยครับเล็งจานข้าวเล็ง
า อ่
ล้อเล่นล้อเล่น
แต่
า
เล็งเล็งของใหญ่เหมือนกันนะ
นี้เรา
ครับก็
เล็งของใหญ่เหมือนกันนะโต๊ะเตอ
ผมเป็นคนชอบ
ไม่ช่วยยกกลับนะอันใหญ่ขนาดนั้น
<laughs>
อะไรใหญ่ๆครับผมครับ
อ่า อ่ะของน้องอาร์ต
นะฮะไม่เท่าที่เดินดูคือรู้สึกว่าที่นี่ครบครับหมายถึงว่ามาที่นี่ที่เดียวก็คือคิดว่าน่าจะมีทุกอย่างที่ต้องการได้ครบเลย
อืม
ใช่
ค่ะนู้นเขาเล็งโต๊ะเล็งจานเราเล็งอะไรไว้ไหม
ช้อนส้อม
ผมเล็งเป็นพวก เครื่องหอมพวกแบบ diffuser อะไรอย่างนี้แล้วก็แบบเป็นพวก
กล้าไม้กล้าไม้
เอ้ยทำบ้านหอมๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็เป็นกระทะครับกระทะ
ใช่ อโลมากระทะ
กระทะด้วย
เมื่อกี้เห็นพี่เขาทอดแซลมอนแล้วหิวแล้วตอนนี้
คือคุณจะผันตัวเป็นไอดอลเอ้ยเป็นเชฟ
ผมเป็นเชฟ
เออเป็นเชฟ
แล้วเหรอฮะ
ผันตัวเป็นไอดอลตอนนี้เป็นไอดอล
ฝั่งนู้นเนี่ยเขาเน้นจานฝั่งเราจะกระทะ
กระทะเดี๋ยวผมทำแล้วไม่ใส่จานขุนแทน
เอ
เฮ้ย
อเมนูอะไรดี
ชอบกินอะไร
ชอบ เอาง่ายๆแล้วกันชอบแบบว่าลาบลาบลาบ
ลาบโอ้โห
รับแซลมอน
ทำง่ายๆแล้ว
ง่ายนะ
ง่ายเหรอ
ได้เดี๋ยวไปฝึกทำลาบ
ว้าย ฝึกทำลาบค่ะ
รับแซลมอน
ทำง่ายๆแล้ว
ง่ายนะ
ได้เดี๋ยวไปฝึกทำลาบ
ชวนหน่อยดีกว่าค่ะชวนให้แบบแฟนๆนะหรือว่าใครที่สนใจอะไรเงี้ยค่ะมาแบบว่าช้อปปิ้งเลือกสรรกันได้ที่เซ็นทรัล
จะทำให้กินเหรอคะ
อ่ะฮะไป
ครับก็ตอนนี้นะครับที่เซ็นทรัลชิดลมนะเขามีแคมเปญ Home Inspire
อืม
ครับก็ที่นี่นะครับเป็นมีเปิดแผนก home โฉมใหม่ก็เรียกว่าเท่าที่ฮาร์ดเดินดูคือครบจริงๆก็เธอรู้สึกว่าใครเป็น
ครบ
home lover ตอนนี้หรือว่าอยากแต่งบ้านอินการแต่งบ้านอยู่ตอนนี้ก็สามารถมาที่นี่ได้นะครับเพราะว่าครบจริง
ใช่ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 15 ตุลาคมครับผมก็อยากให้มาดูกันเยอะนะครับ
ๆตุลาคม
โอเค พูดถึงงานของเราหน่อยสิ
ครับ
เออ
เอาเรื่องแรกเลย
เอาพี่มวลค่ะ
เอาเรื่องแรกก่อนมา
เรื่อง
อ่า
เปิดใจกันมาพี่มาเรื่องแรก
แรกเลย เออ
เรื่องแรก
ยังไงฮะ
เอาเรื่องแรกก่อนเลยอยากจะรู้ว่าประกาศไปแล้ว5 จังหวัด
ครับผม
ใช่ใช่ห้าที่ห้าที่
ห้าที่ห้าที่อยากยังไงบ้างคะ
อืม
ก็ เรียกได้ว่าเรากำลังจะแบบว่าเขาเรียกอะไรแบบ ทัวร์ ทัวร์ไม่ให้เที่ยวทัวร์เที่ยวทั่วประเทศทัวร์
ทั่วประเทศ เที่ยวทั่วประเทศ
ทั่วประเทศแบบว่าในแต่ละภาคอะไรเงี้ยครับเราก็เลยเลือกห้าที่เอาไว้ก็มีที่ไหนบ้างนะมีเชียงใหม่มี
ครับ อืม เชียงใหม่มีศรีราชา
ศรีราชาหาดใหญ่
หาดใหญ่
โคราช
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 ขอนแก่น
ขอนแก่น
ขอนแก่นใช่ก็บอกเลยว่าเราก็จะไปหาทุกคน
อ่า
feel ว่าไปเคาะประตู knock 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 แล้วก็แบบ
Knock knock
อ่า
ว่าเปิดมาเป็นพวกเรา 12คนครับผม
เลิศ
คอนเซ็ปต์ knock knock ยังไงบ้างคะที่ไปแบบว่าห้าที่นี้คอนเซ็ปต์
ใช่
knock knock ของเรานี่คือ ที่วางกันไว้เป็นยังไงบ้าง
ก็ เอาจริงก็เหมือนเราไปเยี่ยมบ้านเรา
ใช่ครับ
อาจจะไม่ใช่เจ้าแต่ก่อนเราอยู่กรุงเทพเราเป็นเจ้าบ้านจัดงานให้คนมาดูใช่ไหมทีนี้เราจะไปบ้านคนอื่นไปเป็นเหมือนว่าเฮ้ยไปดูว่าบ้านเขาเป็นยังไง
อือฮึ อืม
เรียกว่าถึงไปเคาะประตูถึง
บ้าง
ใช่แบบไปถึงที่เลยไปหาถึงที่
ไปเคาะประตูเลยแบบว่าไม่เปิดประตูพังเข้าไปเลยล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อ๋อ นี่
เคาะเฉยเคาะเฉย
อ่าฮะเราเตรียมอะไรยังไงบ้างที่แบบพอจะ spoil ได้
โอ้ยพอจะ spoil ได้เหรอ
อ่ะฮะแต่งานนี้ ให้ฮาร์ดดีกว่า
spoil ไม่ถนัดอะดิ
<laughs>
กลัวพูดไปพูดมามันจะแบบหลุดหมดอะ
เอ้ย
เฮ้ย
ต้องแข่งกันไหมเพราะว่าอลันเขาที่ spoil ไง
อ่าเก่งนะเนี่ย
อะไรเขา spoil ว่าอะไรอะไรเขาได้ spoil อะไรไปยังฮะอันนี้
ข่าวนั้นเขา spoil เก่งเราอยากจะแบบว่าชิงแชมป์
อ๋อ
spoil กับเขาหน่อยไหมสักนิด
มีโชว์แบบ
ก็
หลายโชว์
อ่า
มีเต้น มีร้อง
มีอะไรอีก
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
มีพี่ยงเป็นคนดูแลโปรเจกต์นี้
อุ้ยตกใจนึกว่าพี่ยงขึ้นเวทีด้วย
อ่าพี่ยงมาโชว์เพลง
ก็ไม่แน่
อ่า
พี่ยงมาเต้น Blind Spot กับเรานะ
พี่ ยงอาจจะมาเต้นแบบ feeling แบบว่าอูอะไรเงี้ยเห็นใน
เออ
TikTok มีอยู่ ตัวเรา
ในฐานะที่เราก็แบบว่า
AI
busing ไปหลายจังหวัดแล้วอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
แล้วพอเราจะต้องไปแบบแต่ละจังหวัดอีกอย่างเงี้ยเราเตรียมอะไรที่มันเป็นแบบพื้นเมืองหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
อืม
ไม่รู้เลยอ่ะ
ผมว่าเราอาจจะมีการดีไซน์อะไรบางอย่างในเพลงให้
ดีไซน์ มันแบบเข้าบ้า
เพิ่มเติมไปกับ
นนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้
บรรยากาศ ใช่
ต้องมีแต่งชุดอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ย ชุดเหรอครับก็
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็น่าจะไม่รู้เหมือนกันนะ พูดไม่ได้เยอะ
อ่ะเราเตรียมกันไปถึงไหนแล้วดีกว่า
อะไรนะครับ
สำหรับทัวร์คอนเสิร์ตเนี้ยเราเตรียมกันไปถึงไหน
ก็เรียกได้ว่าทุกวันนี้เราก็ซ้อมกันอยู่ครับผมแต่ว่ากำลัง
อืม ใช่
shape ว่า shape แบบเรื่องโชว์ว่ามันจะแบบว่าออกมาประมาณไหนอยู่อาจจะยังไม่ได้แบบว่า
ใช่ครับดีไซน์ดีไซน์
ยังไม่ได้ครบทุกโชว์แต่ก็พยายามทำอยู่ครับผม
มีอะไรที่แบบว่าเราสองคนอยากทำเป็นพิเศษ
ผมสองคนทำเป็นพิเศษนะฮะ
โอ้ยไหลชนไหล
ใช่ เดี๋ยวคนอื่นจะเจอค่อยไปถึงไปถามเอาเราสองคนก่อน
ทำอะไรดี
ในคอนเสิร์ตเหรอครับ
หรืออยากทำอะไรด้วยกันหรือเปล่าใช่คอนเสิร์ตบนเวที
ในคอนเสิร์ตอ๋อ
อืมโชว์ on the ground อะไรอย่างงี้ไหม
On the ground คุณจะมา battle ผมไหมล่ะ
อีกสักรอบให้มันรู้ไป
เอ้
เอ้ย
ย
อะไร
ถูกใจดีอาร์ถูกใจ
ก็รอติดตามได้นะครับในคอน
เอาที่อยากก่อนงานที่อยาก
เอาที่ยากเหรอ
มีหรือไม่มีไม่รู้จะได้ลุ้นกัน
โชว์อะไรเดีย ไม่รู้อะแล้วเล่นละครไหมบนเวที
เล่นละครเลยเหรอ
เราเรียนนิเทศไงแสดงมาไปแสดงละครได้เวที
อ๋อ เขา ได้แสดงถนัดเลยแสดงอ่ะ
เฮ้ย
ได้แสดง
ไหมบนเวที
เล่นละครเลยเหรอ
เรา
สายตาสายตา
โชว์อะไรเดีย ไม่รู้อะแล้วเล่นละครไหมบนเวที
เอาสุดเลย
เล่นละครเลยเหรอ
เราเรียนนิเทศไงแสดงมาไปแสดงละครได้เวที
อ๋อ เขา ได้แสดงถนัดเลยแสดงอ่ะ
เอ้ย เอ้ยชอบคนแรงๆ
อะไรนะครับ คิดไว้เฉยๆเป็นไอเดียแต่ไปเสนอพี่ยงอีกทีหนึ่ง
เผื่อพี่ยงซื้อ
เผื่อพี่ยงซื้อนะครับพี่ยง
ครับ
ขุนฮาร์ด
เรียกว่าการแบบว่าทัวร์คอนเสิร์ตหลายๆจังหวัดเนี่ยเตรียมไว้สำหรับคอนเสิร์ตใหญ่หรือเปล่า
อะไรนะครับอะไรนะครับ
อะไรนะฮะ
การที่เราไปแบบว่าทัวร์คอนเสิร์ตหลายๆจังหวัดแต่เตรียมสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ของเราด้วยหรือเปล่า
อ๋อเตรียมด้วยไหมอ่ะ
คือจริงๆครับเรียกว่าไอ้ที่เราไปทัวร์5จังหวัดนี้ก็คือเหมือนเป็นฝึกฝนเราด้วยเหมือนกันใช่ครับก็เหมือนหาประสบการณ์ไปด้วยแล้วก็แบบ
อืมใช่ใช่ใช่
enjoy แล้วก็ไปหาทุกๆคนในทุกๆจังหวัดด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าคิดว่าน่าจะได้อะไรจากทัวร์นี้เยอะเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่เก็บเกี่ยวเป็นประสบการณ์ครับ
ใช่ครับ
อ่าฮะ แล้ว วงเราถึงไหนแล้วจ๊ะ
เฮ้ยอ๋อ
อุ้ยอยากเห็นอยากได้มง
อ๋อ อันนี้คือเราประกาศอะไรไปบ้างหรือยังนะครับ
เรามี
อ๋อ
กันยา
อะไรนะครับกำลังมันกำลังอยู่ใน process ที่เขากำลังสร้างครับผมเป็นแบบ
เออ
แท่งไฟที่แบบว่าเอาจริงเห็นแล้วเอาจริงเอาพูดตรงๆเห็นแล้วเห็นแบบแล้วแต่กำลังแบบอยู่ใน
อ่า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 
process ที่เขากำลังเขาว่าเฮ้ยมันจะเป็นทรงนี้นะ
final ยัง final ยัง
ไม่รู้ ผมตอบอะไรไม่ได้
final แล้วมั้ง
กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
มาก สักแบบ 65.59% แล้วพี่
คือในกระบวนการกว่าจะได้ออกมาเป็น final เนี่ยคือพวกเราตอนนี้มีประชุมกันแบบ
เยอะมาก
3-4 รอบแล้วกับเรื่องนี้ครับ
เรียกว่ามีเรียกว่ามีทะเลาะกันด้วย
เฮ้ย
จริง
เปิดใจไหม
เรียกว่ามีทะเลาะกันด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยใช้หน้าที่การงานในทางที่ชอบเลยเหรอแก
จริง
เปิดใจไหม
อ้า เปิดใจเลยวะ เปิดใจเลยวะ
ไปสุดจริง
ไม่หมายว่าทะเลาะกันแล้วเปิดใจ
ไปเปิดใจเลยวะ
ๆอ๋อ
คุยเคลียร์กัน
เปิดใจเลยวะแก อ๋อไปแก
แล้วไป
เออ
เปิดใจเลยวะ
จริง
เปิดใจไหม
เปิดใจตอนนี้หรอยังไงล่ะเปิดใจไปเลยไหมล่ะตอนนี้หรอ เลยเลยดีเลย เลยดิ อ่า เอาสุดว่ะ
ไม่หมายว่าทะเลาะกันแล้วเปิดใจคุยเคลียร์กัน
อ๋อ
อ่าใช
แล้วไป
่ เออ
<laughs>
มันยังไงคะมันไม่ตรงกันตรงไหน
ก็แบบคนนี้ชอบสีนี้เราชอบสีเขียวชอบสีชมพูอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
แล้วเราสองคนชอบสีอะไรอยากได้ออกมาเป็นแบบสีอะไร
ก็
แล้วแต่เขาครับ
สีแบบอะไรก็ได้ที่เขาชอบครับ
อ่า
เขา คือใคร
สีแบบอะไรก็ได้ที่เขาชอบครับ
อืมอ่า
เขาคือใครเขา
เขาคือทุกคนพี่ยง12 คน
พี่ยงอ๋อ เขาคือ BS ครับ
BS ด้วยใช่
ทรงมันจะเป็นยังไงคะทรงทำท่าก็ได้ไม่ต้อง
จริงๆก็จับได้ครับจับได้แล้วก็ชูโบกโบก
ทรง จับได้ทรงไม่น่าจะแบบทรงเรียกว่าทรงดีอยู่
ทองดี
อ่าทรงยศเปล่า
ทรง ยศนี่น่าเป็นประธานบริษัท
<laughs> เออ
แต่ดีครับดี
เหลี่ยมกลมหรืออะไรยังไงนะภาพ
ไม่มีพื้นที่โฆษณาเลยนะ
น่าจะแบบ
อืม
สมมาตรอยู่
สมมาตร
สมมาตรแบบ
ผมว่าไม่
ไม่หรอ
เยี่ยมบาลีเก่งอยู่นะอ่ะ
ผมว่าได้อยู่ได้อยู่
โอเค ได้ฮะ
รอติดตามครับอยู่ใน process ครับผม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ครับผม
ใกล้แล้วใกล้แล้วรอ
ใกล้แล้วพรุ่งนี้น่าจะประกาศได้
พรุ่งนี้เลยฮะ
พรุ่งนี้เลยเหรอฮะพรุ่งนี้เลยเหรอฮะ ยังไม่ใช่พรุ่งนี้นะครับ
เอาไม่ใช่พรุ่งนี้
อ่า อ่ะแอบถามอ่ะเอานี้ก่อนซิงเกิลล่าสุด
ครับ
ซิงเกิลล่าสุด
อืม ภาพเรา
ภาพเรา
ครับก็เป็นอีกซิงเกิลหนึ่งที่ช่วยกันแต่งแล้วกันนะครับผมเอาจริงที่เห็นในเครดิตผมอยากบอกว่าไม่ใช่แค่เด็ก4คน5คนแต่งแต่แบบเป็นทุกคนช่วยกันแต่งแบบ
อืม
shape เพลงขึ้นมาเป็นเพลงที่เราตั้งใจแต่งให้ BEUS ทุกคนนะครับผมแล้วก็เหมือนแบบว่าเหมือนเรา12คนก็ค่อยๆโตมาด้วยกันแล้วก็ค่อยๆแบบว่าเหมือนแบบผ่านอะไรมาด้วยกันก็เขียนขึ้นมาเป็นเพลงนี้ขึ้นมาครับ
ครับผม ใช่ครับ
แสดงว่าคือทุกคนช่วยกันสำหรับ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
มีท่อนตรงไหนที่เราชอบกันเป็นพิเศษไหมเราสองคน
ชอบท่อนไหน
อืมผมชอบท่อนที่จินร้อง
จินร้อง
Be with us อะไรอย่างงี้ใช่ใช่
อ๋อท่อนสุดท้ายท่อน สุดท้ายใช่ใช่ใช่อันนั้นจินแต่งดีมาก
We decide memory
ใช่ครับ
เออพูดถึงจินที่เห็นไวรัลอันหนึ่งที่แบบเหมือนจินก็พูดยังภาษาไทยยังไม่แข็งแรงเราเป็นยังไง
อ๋อชั่ววูบ
อ๋อ
บ้างคะ
ชั่ววาบชั่วคราวชั่
ชั่วว่า อันนี้ชั่วข่าว
วคราว
ชั่วข้าวอะไร
ชั่วคราวอ่ะ
เราต้องช่วยเหลือเพื่อนประมาณไหนคะเรื่องนี้
น่ารัก
ไว้ก็เขาก็ด้วยความที่น้องเป็นมาจากต่างประเทศใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่า
ก็ต้องช่วยหน่อยแต่จินเขาพูดภาษาไทยเก่งขึ้นแล้วนะฮะ
เก่งเก่งเก่งขึ้นเยอะนะครับ
เริ่มเก่งแล้ว
จริงจริงจริง
จากวันแรกที่เจอกันรู้สึกว่าชัดขึ้นเก่งขึ้นอะไรอย่างนี้
ใช่ครับแต่ก็ต้องฝึกอีก
ก็คือทุกคนต้องช่วยจิน
เก่งมาก
ตอนนี้ก็ยังช่วยอยู่
ใช่ใช่ครับฝากดูฝาก
ใช่เวลาออกสื่ออาจจะตื่นเต้นพลาดบ่อยหน่อย
นิดนึงอะไรอย่างงี้ก็ฝากเอ็นดูน้องจินด้วยครับ
อ่า
ครับ
แอบถามอีกนิดนึงเนาะ คอนเสิร์ต พีพีบิวกิ้นเขามีแบบว่าชวนเราไปแบบมีส่วนร่วมอะไรยังไงไหมนะ
อ
คอืนเสิร์ตพี่พีพี่กิ้นนะฮะ
ม ใช่ มีไหมนะ
เพราะถือว่าเราก็เป็นน้องรัก
ลองรักเหรอฮะ มีไหมวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงๆไม่รู้จริง
ไม่รู้ผมไม่รู้จริงๆผม
ถ้าเขาชวนไปไหม
ๆถ้าเขาอ่ะ
ไปดูอยู่แล้วแน่นอน
ถ้าเขาชวนไปดูก็อยากไปดูแต่ถ้าเขา
แต่เขาชวนขึ้นเวที
ชวนขึ้นเวทีก็ไม่ติดก็แบบทำงานกับพี่เขาไงก็แบบพี่พีก็ทำงานด้วยกันมาบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อยากดูหรืออยากขึ้นเวทีมากกว่ากัน
ใช่ อย่างคู่ครับ
แต่ทั้งคู่
อย่างคู่แบบ
ผมขึ้นเสร็จลงมานั่งดูดูเสร็จขึ้นไปนั่งต่อนั่งบนเวทีเลยครับ
แต่ขึ้นนั่งขึ้นใหม่ใช่ นั่งเวทีเลยใช่
ไม่รู้เหมือนกันเนอะว่าจะได้ขึ้นหรือเปล่า
<laughs>
ใช่ยังไม่รู้
ไม่รู้เหมือน
แต่ถ้าอยาก
ยังไม่รู้
กันครับ
ขึ้นลองอ้อนหน่อยนะอ้อนหน่อย
อ้อนอ้อนใครดีครับ
เอออ้อนใครดีเผื่อแบบว่าเขาจะแบบเออ
อ้อนพี่ยงก่อนเลย
อ่า
เพราะว่า
ให้แบบ
ถ้าไม่อ้อนพี่ยงนี่เดี๋ยวไม่มีคิวไป
<laughs>
<laughs> เพราะคิวเยอะอยู่ช่วงนี้ครับ
ลองอ้อนหน่อยนะเผื่อแบบเออเขาหลายๆคนรู้เอ๊ะจะมีเราขึ้นหรือเปล่านะ
ก็ชวนไปได้นะครับผมพร้อมเสมอ
อันนี้คืออ้อนอันนี้คืออ้อน
อันนี้อ้อน
อ้อนได้ดุมาก
คอท้าทับคอมากอ้อน
อ้อนให้พี่ชูมาก อ่ะ
ชูพี่ชู
ยังไงสิ
<laughs> เอาอ้อนสิให้อ้อน
ครับ
เอ้ย
ชวน
ดูว่า
เอาอ้อนสิให้อ้อน
ครับ
ยอมเหรอ
ชวนไปคอนเสิร์ตด้วยนะครับอยากขึ้นมาครับหรือไม่
เอ้ย
เออ
ได้ขึ้นก็ไปดูได้ครับขอบคุณครับ
เออขอบคุณครับ
ครับ
อ่ะ นอกจากนี้ของเรามีอะไรอีกบ้างคะเพราะประกาศตุ้มๆเนาะคอนเสิร์ตเอยอะไรเอยอย่างเงี้ย
อืม
อืม
มีอะไรให้แฟนติดตามอีกคะ
ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้มีซิงเกิลใหม่มาแน่นอนครับก็ เดี๋ยว
ดีดี
ดีนะดีนะ ดีอันที่กำลังมาถึงก็ เราแบบเรียกว่าซุ่มซ้อมดุเดือดเลือดพล่าน
ใช่
สุดๆ
ใช่ครับแล้วก็
เต้นแบบเต้นแล้วเต้นอีก
เต้นเต้นเต้นเยอะจริงๆผมไม่โกหกทุกคน
เป็นยับ
ใหม่ซิงเกิลใหม่
อุ้ย
ใช่
ซิงเกิลใหม่ใช่ใช่ ครับรอติดตามครับผม
ใกล้ๆหรือยังคะใกล้หรือยัง
ก็ใกล้นะ ก็ใกล้ครับก็ใกล้
ใกล้แล้วก็น่าจะพอพูดถึงได้นิดหน่อย
ก็
นิดหน่อย
นิดหน่อยไหม คือพี่เขา
สายต
ชมเก่งมาก
พี่เขาใส่หัว
า
พี่
อย่าอย่าอย่า
รอติดตามครับรอติดตามดีกว่าครับผม
แปลว่าเต้นแน่นอนเต้นกระจาย
ได้ครับ
เต้นแบบโอ้ย
เต้นครับเต้น
ท่ามันจะเป็นยังไงนะคะ
ฟิล
step มันจะประมาณไหน
step ประมาณไหนอะ
ถ้าแบบวู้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 ว้าวว้าวว้าวอย่างนี้เลย
เพลงเร็วแน่เลยอ่ะ
อันนั้นคือภาพ อ๋อ
ซิงเกิลใหม่อ่ะ
โอ้
ซิงเกิลใหม่รอ
ย
ก็มีซิงเกิลใหม่แล้วก็คอนเสิร์ตแฟนแลนด์แฟนแฟนแลนด์อะไร fan con tour แน่นอนครับ
พูดชื่อให้ถูกสักรอบอ่ะขอรอบหนึ่ง
เฮ้ย อ๋อ ท่อนนี้เหรอเนี่ยโดนดุนะคะไหว้แล้วหนึ่งนะคะ
คอนเสิร์ตแฟนแลนด์แฟนแฟนแลนด์อะไร fan con tour
รู้เลยว่าใครยอมใครน่ะ
พูดชื่อให้ถูกสักรอบอ่ะขอรอบหนึ่ง
ขอโทษขอโทษ BUS First Concert Fan Con Tour
เออ
น้องน้องน้อง
ใช่ไหม
ถูกไหมถูกไหม
ปวด head กุ้ม heart
<laughs>
ประมาณนี้ฮะ
อ่ะแฟนๆอาจจะแบบว่าเฮ้ย
อุ้ยดุจังเลยอะค่ะ
เป็นกังวลเรื่องการกดบัตรเนาะเพราะว่ากดบัตรวันเดียวเลยอย่างเงี้ยเราให้คาถาเห็นไหม
ครับ
ครับก็
คาถา
เออคาถาแบบกดบัตร
ให้มันได้อย่างเงี้ย
อืม
ต้องคาถานี้จะได้กดได้อะไรเงี้ยเออขอสัก
พยอมเธอ
คาถา
คนละบท
คนละบทเลย
คนละบทเลยอะ
คนละหนึ่งคาถาคนละหนึ่งคาถา
โห
เหมือนทุกคนตอนนี้แบบเตรียมรับพรอะไรสักอย่าง
อานิสงส์จะได้แบบว่าเออ
อ๋อ
อ่ะไปให้พร
มันมีอะไรทวิตหนึ่งที่ผมแชร์รูปแบบตัวเองเรืองแสงนะครับ
อ่า
เห็นคนเขาแบบไป retweet กันบอกว่าแชร์แล้วมันจะแบบกดบัตรได้อะไรเงี้ยใช่ครับใช่ใช่ก็ไป
<laughs>
retweet อีกนะครับชอบชอบชอบขุนพลเรืองแสงครับไปรีได้
เออเราทำท่าไหนคะตอนเรืองแสงอยู่เราทำท่าไหน
ท่านี้
ลูกจาง
ได้อันใหม่แล้วอันนี้
<laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้
ของเราค่ะล่ะคะ
คาถา
ครับแชร์รูปเหมือนกันเป็น heart สีชมพู
หาสีชมพู
แชร์ลงไป แชร์ก่อนกดเงี้ยติดเอ้ยไม่ใช่ติดดิได้แน่นอน
มีฮาสีชมพูด้วย อ๋อเหรอ
สองคนนี้ไม่เน้นคาถาแต่ว่าเน้นขอ
เน้นแบบเป็น
อ๋
ลูก
ใช่
สวดมนต์อะไรอย่างเงี้ย
อ
สวดมนต์
ครับ
สวดมนต์ได้แน่นอน
ใช่ ครับผม
ได้ครับ
อ่ะฝากเลยค่ะฝาก
ครับ
งานของเราแล้วก็ฝากให้แฟนๆแบบว่ารอกดบัตรเนาะ
ผมจริงก็ฝากไปหมดแล้ว
ก็อีกรอบย้ำไป
ฝากอีกรอบอ่ะคุณตาคุณผู้ชื่อคอนเสิร์ตมั้ง
BUS First Thailand Fan Con Tour นะครับ knock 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 นี่
พูดถูกซะด้วยอ่ะน็อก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 ก่อนเอาจริง
knock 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 BUS First Thailand Fan Con Tour ก็ฝากนะครับกดบัตรวันที่เท่าไหร่นะ
อ่า 31ครับผมมาแล้วบอกเลยรีบกดได้อ่ะ
31 นี้นะครับ ก็ ธุครับขอให้ทุกคนได้แล้วก็มาเจอกันทุกคนเพราะพวกผมอยากเจอทุกคนจริงๆ
รอเจออยู่รอเจออยู่ครับ
สาธุ
เฮ้ย
ได้
เหมือนแบบรับโฟนจริงๆ
ทูจ้า ทูจ้า
ฮะ
ได้
เหมือนแบบรับโฟนจริง
ทูจ้า ทูจ้า
อ่ะสุดท้ายแล้วลูกพี่ขอท่าแบบว่าน็อกน็อกน็อกพร้อมกัน
ๆได้
ได้ครับมา
โอเคครับสามสองไป
นอกนอก
นอกนอก
ว้าวน่ารักอ่ะ
ครับ
โอเคครับ
อุ้ยจบแล้วค่ะทุกคน ตายละ ฉันไม่เคยเป็นหงีมาก่อนทุกคนใจมันเต้นรุนแรงไม่ผ่อน พูดเลยนะคะว่าการสัมภาษณ์ครั้งนี้เนี่ยเป็นอะไรที่รู้สึกว่าแบบเราไม่เคยเห็นพี่ขุนยอมใครขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะรู้สึกว่ายอมมากยอมเธอมากเลยนะคะเป็นอะไรที่แบบไม่คาดคิดว่าเกิดภาพวายเกิดขึ้นนะคะทุกคน ไม่ก็เลยนะคะอ๋อ พี่ฮาร์ดดุไม่ไหวนะคะแต่พี่ขุนยอมมากแกชอบมากเลยนะคะทุกคนคะการได้ดูสัมภาษณ์นะคะทุกคนขอมาก็ทำให้เรานะคะต้องบอกว่าไม่คาดคิดว่าจะมีมวลอย่างนี้นะคะแบบเพื่อนแบบใดนะคะทุกคนก็ลอง TikTok ให้ลองตอบกันดูนะคะสนุกมากนะคะสองคนนี้น่ารักมากจริงๆนะทุกคนที่เราได้เห็นกันก็ happy มากเลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะมาทำไปแล้วนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่กุ้งด้วยนะคะ